วิธีเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับ เข้ามาที่แอป G-Wallet นะครับ เลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet นะครับ แล้วก็เลือกธนาคารที่เราต้องการจะเติมนะครับ แล้วก็เลือกคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ไปที่ ธนาคารนะครับผม เลือกธุรกรรมนะครับ ใส่รหัส แล้วก็กดเติมเงินนะครับ ไปที่ e-wallet นะครับ พร้อมเพย์ e-wallet ครับ แล้วก็ กดตรงหมายเลข e-wallet นะครับ ก็กดค้างแล้วก็วางนะครับ ที่เราคัดลอกมานะครับ วางนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับ เข้ากระเป๋าตังค์นะครับ กดตกลงนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ เราบันทึกช่วยจำจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เติมเงินเป๋าตังนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกแล้วก็ยืนยันนะครับ ใส่รหัสนะครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินในบัญชีก็ถูกหักเข้าไปยังพร้อมเพย์ e-wallet นะครับ ก็กลับไปดูยังแอปเป๋าตังนะครับ ว่าเงินที่เราเติมเข้าหรือยังนะครับ มีข้อความขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ออกจากระบบแล้วก็เข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นยอดเงินเด้งขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ ก็คือเติมผ่าน พร้อมเพย์นะครับ e-wallet ต่อไปมาดูวิธีที่2นะครับ ถ้าเติมแบบวิธีแรกไม่ได้นะครับ ก็ลองมาเติมผ่านแบบ QR code นะครับ เข้าแอปเป๋าตังนะครับ ใส่รหัสนะครับ ไปที่หน้าหลัก G-Wallet นะครับ เติมเงินเข้า G-Wallet ครับ แล้วก็เลือก แอปธนาคารนะครับ แล้วก็เลือก QR พร้อมเพย์นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับผม บันทึกรูป QR code ตัวนี้นะครับ บันทึกสำเร็จก็ไปที่แอปธนาคารนะครับผม ในนี้จะเป็นกสิกรนะครับ แล้วก็เปิดแอปเพื่อเติมเงินนะครับ แล้วก็สแกนรับนะครับ เลือกที่เป็นสแกนนะครับ นะฮะ สแกนรับนะครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ คลังภาพนะครับ ที่เราบันทึกไว้ เลือกรูป QR code ที่เราบันทึกไว้นะครับ QR code ที่เราบันทึกไว้นะครับ ปุ๊บนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ กดต่อไปครับ มันก็จะสแกน QR code นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ที่เราต้องการจะเติมนะครับ แล้วก็คลิกต่อไปครับ ใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับ อันนี้บันทึกช่วยจำครับจะใส่ไม่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้ ก็อันนี้ก็บันทึกเป็นเติมเงินเป๋าตังนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกแล้วก็กดยืนยันนะครับ ใส่รหัสนะครับ แอป ธนาคารนะครับก็เรียบร้อยครับผม เงินเข้าแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าเงินเข้าหรือยังนะครับ เข้าแล้วนะครับผม นะข้อความเด้งแล้วนะครับ ว่าเข้าแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม